อ่า มึงมัดอย่างนั้นมันจะอยู่หรอ
ช่างมือตัดเองนะครับน้องอาครับ เฮ็ดจังไดคนมักครับตอนนี้ คนมักเฮ็ดจังไดก็เอาบ่อยู่ครับ <laughs> ฉุดไม่อยู่ครับ ขอบคุณที่เดินทางมาจากทางไกลนะครับ ไม่ไกลปานใดเลยครับ ที่แรกผมย่านว่าน้องอามาบ่ได้บ่ได้แท้รถเพิ่นนี่ลุยได้ทุกที่ <laughs> ลุยได้ทุกที่
นี่กระเป๋าลำโพง
เป็นว่าวช่างเจ๋งสองสี่ตัวน้องอาเนาะสี่ตัวนะครับว่าวช่างเจ๋ง ห้าตัวทั้งหมดห้าตัวนะครับ มารับเรียบร้อยแล้วนะครับน้องอา คุณที ยังคิดฮอดคิดถึงเอาเลยครับตัดเลยไม่ต้องกลัว ติดตั้งนะครับ หาวิธีการ หาวิธีการ เอามาเอาไม้สอดน้ำได้บ่ ผมอยากมันทับมันปีกหักเออมีโอกาสอยู่ดอก น่าจะได้อยู่ครับ
อันนี้ก็ทับตัวนี้เลย
<laughs> ไปหอด
เมื่อทับไว้นี่
ถึงบ้านคุณ
หักก็รอ
ไม่หาย
นะครับน้องอามารับว่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ สามเดือน
อยู่บ้านผม อ๋ออันนี้อันนี้ผมจะกลับอุดรก่อน
ผมกลับอุดรก่อนดิ
อุดรก่อน
จะไหนเนาะมันนี้เนาะ
เอายังไง
สนั่นวันไหวเลยครับตอนนี้ จานไม้เอาขึ้นอีกตัวป่ะนี่ หมูเอาขึ้นอีกเจ้ ไม่เอาขึ้นอีกครับอันนี้สองเมตรเท่าไหร่ สองเมตรสามสิบเอาสองเมตรสามสิบเลยดิ เองบัก ยักกับบักยักมาดิ จานไม้ ครับวันนี้จานไม้เราสิเอา สองเมตร สามสิบนะครับล่องเบิ้งนะครับวันนี้ นะครับหลังจากที่เขาล่องตัวลอยมาแล้วหลายตัวแล้ว สองเมตรกว่าๆก็ล่องมาแล้วเนี่ยสองเมตรสามสิบเบิ้งครับล่องล่องเบิ้งนะครับ ล่มกับล่มลางบ่บ่ปานไหนนะครับบ่ดีปานไหน แต่ละล่มบนก็โอเคอยู่ได้อยู่
แต่มันขึ้นไปได้
เพราะว่ามันขึ้นได้นะครับ ดึงโตขึ้น
ไปไม่แล้ว
ดึงโตขึ้นในสุดปลายไม้ก็ถือว่าโอกาสสูง
ได้การเลย
เบิ่งมาเนี่ย ใช่ตัวนี้บอกอาจารย์ บักแดงนะครับบักแดง สองเมตรสามสิบ แต่เบิ่งครับพี่น้องวาวใหญ่นี่มันจะเป็นแค่ไหนจะออกมาแบบใด นะครับเบิ่งความสูงครับ สองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบนะครับเดี๋ยวจะลองให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับวาวหน่อยเขาลองไปแล้วคลิปที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาวาวใหญ่ลองเบิ่ง
อื่นไปเบิ่งตัวนี้
โอ้มือมืออื่นจะเอาตัวนี้ติ
เอาเบิ่งตัวนี้คู่กัน
เอา คู่กันติ เอาสีแดงก่อนอาจารย์เอาสีแดงก่อน
แป้งเอาแดงขึ้นก่อน
<laughs> เตะกอแห้งเอาแดงกันก่อน เอาสีแดง
บักน้ำเงิน
ตอนนี้เขาจะเอาแดงเขาจะเอาแดงกันก่อน
บาดนี้เอา
ตึก
หยังว่าหยังถือกระแพงเอาแดงก่อนก่อนเด้อ
<laughs> เอาลองเบิ่งครับ สองเมตรสามสิบนะครับสองเมตรสามสิบไอพี่น้องเลยเบิ่งเอาใหญ่จะหน่อย อ่ะน้องพี่ชนทัศน์เนี่ยท่านนี่ดามอยู่นั่นเนี่ย สองเมตรยี่สิบมือเอื้อนที่ดามให้ ดาม ดามแล้วที่ปล่อยกันไฟพร้อมเด้อนี่สองเมตร ยี่สิบนะครับ สองเมตรยี่สิบ นี่สองเมตรสามสิบรุ่นนี้ครับรุ่นใหญ่นี่ เดี๋ยวสิลองขึ้นเดี๋ยวนี้ครับตัวสีแดง ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับในคลิปนี้ครับเอาเอาเอาตัวนี้เนาะตัวนี้ซับครับตัวนี้เนาะ
ซับกับบักนั้น
อ๋อ เดินล่องเบิ้งครับ
เอาบักนี่ ซับกับบักนั่น
นะครับสองตัว
บักสองเมตรยี่สิบ
ครับ
ซับกับบักสองเมตรสาม
สามสิบเอาลองเบิ้ง
คลิปหน้ามืออื่น
มืออื่นนะครับเจอกันครับเจอกันมืออื่น
ว่าจะมีลมเจอแท้
ว่าแต่มีร่มครับนำเลย ตอนนี้เอาบอกถือบอกเพียงเอาแดงไปก่อน <laughs> ถือบอกเพียงเอาแดงไปก่อน สองเมตรสามสิบ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งคลิปนี้ครับสองเมตรสามสิบ ยักษ์สิเป็นยังไง
ยังบักไงล่าสุดยังว่าได้คืนอีก
บักยักษ์ท่านนี่ขึ้น นะครับให้พี่น้องได้เบิ้ง
มีลม มีทุกเมื่อ
ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับช่องอีสานกินฮอดซุมื้อซุมื้อครับ หางอยู่ไสแล้วบัดนี้
หางเสียง
โอ้อยู่เถียงติ เถียงกระแดง เอาลงไป ถึงวาวถึงเสียกแดงยิ่งเครื่องน้ำกันรวด <laughs> วาวกระแดงเสียกกระแดง สีแดง
สามจุดห้ากับสี่
สามคนหากับสี มาโอ้อังกลางน้ำเงินนี่เป็นเบอร์สี่เสียกเบอร์สี่
อันนี้เบอร์สี่อันนี้สามจุดห้า
โอ้ โอ้สามจุดห้ากับเบอร์สี่สามจุดห้าเอาก่อน
กับเบา มัน ได้น้ำในเนื้อพอดี
พอดีพอดีเห็นไหมครับ มองเก้านะมองเดิมนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับในการปล่อยนะครับสองเมตรสามสิบนะพี่น้องเด้อนะครับหลายท่านหลายคนที่เป็น เอฟ ซี โอ้ยใส่เข้ามา เอฟ ซี แล้วพี่น้องนะครับหลายท่านหลายคนในการติดตามช่องอีสานคึดฮอดขอบคุณหลายๆครับ นะครับที่เข้ามาเบิ้งนะครับเป็นกำลังใจอาจารย์ไม้น้ำนะครับผู้ที่ผลิตวาวแล้วก็ มาแลนวาวพี่น้องในเบิ้งกันนะครับ นะครับคลิปนี้ผมจะให้พี่น้องเบิ้งนะครับ วาวร้อยสองร้อยสามสิบเซนนะครับสองร้อยสามสิบเซนหมายถึงว่าปีกมันนะครับ นะครับเทสสองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบขึ้นแล้วครับพี่น้องครับขึ้นแล้วนะครับโอ้สวยงามสวยงามนะครับขึ้นสวยงามมาก ติดลมเรียบร้อยแล้ว
บ่ท่านให้เรียนเพราะว่าสถานที่บ่ท่านมี
สถานที่มันแคบ เล่นว่าได้เดี๋ยวมันติไปสาดมู
ที่ไปตำกัน นี่ผูกเฮี้ยงกันด้วย ระยะบ่ถึงสิบเมตรซ้ำผูกเฮี้ยงกันอยู่นี่
สองเมตรสามสิบนะครับสองเมตรสามสิบ แล้วนะครับตัวใหญ่ พอสมควรกับบ่ท่านให้เล่นหลายนะครับ เทศครั้งแรกเดี๋ยวอาจารย์นี่
ครั้งแรกเลย
เทศครั้งแรกนะครับเทศครั้งแรกนะครับของสองเมตรสามสิบ
เบาใหญ่มันบ่ยากคือเบาหน่อยมันยากเบาหน่อยหน่อยน่ะ อีซุ่มใหญ่ๆนี่มันเฮี้ยนล่มมันอีพออีแม่ว่าตั้งแต่ สั่งน้ำหนักหัวไว้แล้วที่อยู่ไง
ติดครับ
ไปไปมาคอยเล่นคลิปอย่างเดียว
กำลังสิติดลม
จะว่ากันเถอะ <laughs> ปีนี้มีสนามดี
ปีนี้หัวหน้าสำนักงานเป็นบ่ได้เฮ็ดหน้าครับปีนี้
เออ ติดมาไงแล้ว
ตกไกลแล้วครับพี่น้องเอ้ยสองเมตรสามสิบนะครับ
เอา ไปเอา
ดิ่งดิ่งเลยครับ ติดเรียบร้อยจัน
ติดแล้ว
ติดเรียบร้อยนะครับ ติดลม
โยกตามร่มอยู่นั่นเห็นว่านั่นตึงขึ้นแล้วนั่น
หายแล้ว
ล่มบัวท่านแมนทางมันได้นี่
หายละ ลมไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ป่ะครับอาจารย์ตะวันออกเฉียงใต้
แมน เฉียงใต้
เฉียงใต้นะครับ
ตะวันออกเฉียงใต้
ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
เออ
โอ้ผมใหญ่
ตามธรรมดามันไปตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อ
แต่ล่มเบาเขาฤดูมาแล้วนั่น นี่มันไปตะวันออกได้นี่แลนเบาบ่ทันถือข้างได้นี่
บ่ท่านถึกทางครับ แต่ว่าก็โอเคล่มได้อยู่ สัตว์แล้วนะครับสองเมตร สามสิบ นะครับ ส่วนสูงประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ
อืม
ผมจำได้นะ สองเมตรเจ็ดสิบห้า เอาเฮี้ยงกัน เฮี้ยงกัน
น้ำมาพี่ไปหากัน
เฮี้ยงกันครับ
ยังมาพี่
เฮี้ยงกันลองซอง
นั่นแม่เลยนะสิบเมตรท่านตัวนั้นกกรักตัวนั้นน่ะ
โอ้ยห่างกันพ่อคืบ นั่นมันสาดกันนี่
ซาดอกโมไม่นิสัยเกเรจักโต
นะครับไปแล้ว สองเมตรสามสิบนะครับสนูยังท่านได้ลงโตเพราะว่ายังพอมันติดร่มแถบอันนี้ต่อด้วย เชือกเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ เบอร์สี่ต่ออีกต่อหนึ่งนะครับปอหนึ่ง เพื่อจะให้ติดร่มนะครับ สนูเริ่มดังแล้ว สองเมตรสามสิบนะครับมาแล้วครับสองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบกับมันอาจจะยากขึ้นคือกันนะครับเพราะว่าเบาวาวมันฉบับเดียว ฉบับเดียวกัน
ไม่ได้หรอกสูตรเดียวกันนี่นะ
สูตรเดียวกัน
มันแม่นแค่สิเกินง่ายพี่ตะวันมันสิแห้งเท่านั้น
สำคัญว่ามันจะเอาอยู่บ่
อืม
ไหวบ่คือบางยักษ์เกี่ยวบ่ สีผ้าผมแก้ตลาดตลาดคือบางยักษ์เกี่ยวบ่ สวยงามครับเล่นพอดีพองาม นะครับนิ่งนะครับนิ่งมาก
เลื่อนบ่ทันได้สถานที่บ่ทันมี
สถานที่บ่ไห้นะครับ แยกว่าทั้งพี่กับ อีกตัวหนึ่ง
เอานิ่งไว้ก่อน
เทั้งหัวกับอีกตัวหนึ่ง พี่
อ้อมกลางแม่นเบิดมันอยู่กลางหมู่
ทางพี่กับแม่น
บักใหญ่นี่อยู่กลางหมู่ อ้อมขอกข้างละสอง
นี่ เมื่อเงาครับ
อ้อมขอกข้างละสอง บักใหญ่อยู่กลางหมู่
เสือกเสียกเบอร์ซีนะครับ เพื่อจะให้ถึงลมใหญ่นะครับเสือกเบอร์ซีต่ออีกเบาะหนึ่ง อาจารย์ไม่ดึงไป โอ้ย พี่น้องสิมาเอาเม็ด สองเม็ดสี่สิบเป็นตะไหวมั้เนาะสองเม็ดสี่สิบเนี่ยเนาะ
อย่ามือเดี๋ยว
<laughs> อาจารย์ไม่บ่ไหวแล้ว
ไว้ใส่ถุงมือมาเลย
ขนาดซ้ำนี่ครับเพิ่นยังสิมาเอาสองเมตรสี่สิบ เอาลองเบิ่งครับ นี่ครับสถานที่เดียวกันแต่ว่าก็ห่างกันบ่บ่ถึงสิบเมตรนะครับแต่ละหม่องแต่ละตัว
ขาดก้อนหมู
เข้าขาดกันมูลบ่ตัวใหญ่นี่
แม่นมันมันอันเปิดใหญ่
เปิ้นใหญ่มันก็สิ
ซุ่มนั้นคาดว่าที่มุมแจ้ง
โฮมแจ้งเย็นบ่
แม่น เที่ยวก้อนมันได้ เครื่องมือกับคืนหนึ่งอยู่เข้าธนู
อืมเข้าสนุนบ่
หางบ่มันเปิ้นบอกใหญ่จังดี
อันนี้มันเปิ้นใหญ่โพด
อันนี้มันเปิ้นใหญ่ทั้งเปิ้นหนาขันเปิ้นใหญ่บางก็โอเคอยู่ได้นี่มันเปิ้นใหญ่หนาพร้อม
น้ำหนักหลาย
เปิ้นมันหนัก ว้าวขึ้นสูงกว่าเราก็ธรรมดาล่ะ
นี่ครับนี่คือสูงสุดแล้วนะครับสูงสุดแล้ว สูงสุดให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งพี่น้องเป็นเทละโตเทละโต
คือ เชือกมันดวงละร้อยเมตรแล้วนะสามดวงก้อนเนี่ย
นะครับ อันที่บ่ได้เอานิ่งๆสักก่อนเด้อหล่ะเด้อ
สวยงามครับ ขันบ่นิ่ง
นะครับนี่ตั้งคนตั้งนิ่งนิ่งไผนิ่งมันได้หามไปซาดกัน
มันก็สิไปซาดกันนั่นเด้ ขันซาดดวงนึงน่ะสิไปน้ำหาไสโบแห่งมีแตะปลาเขาเห็นบ่ธนูหลุดหัวยังหาบ่เห็นเลยนะ
หาท่านพ่ออยู่ครับ
บ่
สนุไอ้บักทหารไล่ทหารนะครับหาย
บ่บักไล่พังสะบัดล่มนรกแตก
นี่ครับ
เบามันดินแห้งมันกัน
พี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับตอนนี้ร้อยเอ็ดจัดเต็มที่นะครับจัดเรียบร้อยขอบคุณสุมองสุวรรณครับ
ครับ เออเอา
สองเมตรสามสิบขึ้นเรียบร้อยแล้วอาจารย์ไม่ดึงผมสังเกต
เออ
แต่เล็ดตรวจศาสตร์ผู้น้อย
เอาแล้วเร็ว
เอานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แค่นี้นะครับเมื่ออื่นเจออีกคลิปหนึ่งนะครับ
เออไม่จะบอกไงหล่นๆเลย
สองเมตร สามสิบสองเมตรยี่สิบเจอสองตัวครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ ครับจันไม่ครับซอยกัน ซอยกัน
ช่วยกันลาก
ซอยกัน <laughs> เบิ้งเปียง
ลากผู้เดียวก็ได้
จันไม่ เบิ้งครับเอา
ต้องลากสองคน
ลากมาครับ ลากมา อืม เอา ลากมาครับ ปลูกเสียต้นไม้นี่ต้นนี้แหละ ต้นต้นไหนอาจารย์
นี่ต้นนี้เลยนี่
นี่บ่ เดี๋ยวผมจะคล้องกัน
เดี๋ยวยังว่างยังว่าง
อาจารย์ไม่จับดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เบิ้งเบิ้งดึงมาพี่น้องเบิ้ง มึงเอา <laughs> มัดใส่ขาป่ะเนี่ยเอามัด <laughs> มัดใส่ขา
เอาเอาเอาไปเกี่ยวเอาไปเกี่ยว